สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับผมช่องหยกร่าเริงเหมือนเดิมครับ พาไปดูบอนนาตรงที่ผมเอา ต้นแม่เข้าไปครับไปดูซ้ำเลยครับไปดูครับ เพราะตรงนี้ผมเอาไปหลายต้นแล้วครับมาดูกันเลยครับ ตามไปดูนะครับเพราะวันนั้นผม ทำไหลขาดเยอะมากครับ ไปดูกัน ที่เดิมนะครับผม เอาไปหลายต้นมากครับ ครับ ดูกันเลย ดูนะครับ จะเจอเหมือนเดิมไหมครับ เมื่อก่อนผมเอา ไป ต้น หนึ่งแล้วก็ มาเจอต้น ที่ไป รอบที่แล้วนะครับ ดูครับ ไข่ด่างเหลืองครับ ใช่ ดูครับ นี่ครับรอยมาซ้ำที่เดิมครับ นี่ครับรอยผมขุดไปวันนั้นครับ ซ้ำนะครับ นี่ไงครับนี่ไงครับ นี่ไงครับ เจอแล้วครับนี่นี่ เห็นไหมครับ มาดูครับดูชัดๆครับ ดูครับใบนี้ก็ด่างนิดนึงครับ นี่ครับ เขาจะเกิดชอบเกิดซ้ำๆที่เดิมนะครับ ดูนะครับ นี่ครับนี่ครับคือไหลที่ผมทำขาดมันนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ ดูใบนี้ครับ เกือบจะหักเหมือนแม่เลยครับ ดูครับ ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมย้อนมาเก็บครับ จะพาไปหาซ้ำ อีกครับ หาไปเรื่อยๆนะครับ เราจะหากันไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ ผมเอาหลายต้นมากครับเพราะเขาจะเป็น ตาม เชื้อสายเขาครับ พูดง่ายๆเป็นป่าบอนด่างนะครับ ผมเอาไปสักประมาณสักสี่ห้าต้นได้แล้วนะครับ วันนี้ก็เจออีกหนึ่งต้นครับ ดูกันครับ มาดูกัน เจออีกไหม ไปกันเลยนะครับไปเรื่อยๆครับ นี่ครับต้นหนึ่งครับ นี่ไงครับ เห็นไหมครับ กำลังด่างออกมาครับ แต่ด่างน้อยมากครับ ด่างน้อยนะครับ เราจะไม่เก็บนะครับ เราจะรอ จนกว่าเขาโตนะครับ ค่อยมาดูกัน เจอไปสองแล้วนะครับ ในคลิปเดียวเลยนะครับ สองแล้ว ดูนะครับ เขาเป็นเชื้อสายของเขานะครับ นี่ไงครับอีกครับนี่ครับผมให้ดูครับ นี่ไงครับเห็นไหมครับ นี่เลยครับ เป็นไงครับ เยอะมากครับ ป่านี้ครับ วันนี้เจอไปสามแล้วครับ สามแล้วนะครับ สามต้นต้น นี่ด่าง ลงก้านไหม นี่ไม่ลงก้านครับ ก้านนี้ สามก้านครับนี่ครับด่างตรงนี้ครับ ไว้ก่อนครับ เดินดูเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราค่อยเก็บทีเดียวเลยนะครับ สาม สามต้นครับ ดูครับ ต้นโตๆ ต้นแม่ผมก็ การเก็บไปแล้วครับอยู่ในป่าเดียวกันนะครับ ป่านี้ผมเอาไป สามสี่ต้นแล้วครับ สามสี่ต้นแล้วนะครับที่ผมเก็บไปครับ ประมาณสัก หนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ผมจะมาดูครั้งหนึ่งครับ พอต้นเล็กๆเขางอกขึ้นมาใหม่ครับ ตอนที่เขาเป็นหลอดอยู่เราก็ไม่ทราบว่าเขาจะด่างไม่ด่างครับ นี่ครับร่องรอยผมเอาไปครับ นี่นะครับ ต้นหนึ่งครับ ที่ไปบ้านแล้วนะครับ นี่ครับต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ไม่รู้จะออกด่างยังไงครับ ทิ้งไว้นี้ก่อนครับ ทิ้งไว้ก่อนนะครับ หรือมีแววว่า น่าจะด่างครับต่อไปครับ ไปกันเรื่อยๆครับ ให้ดูกัน แบบ สดเลยนะครับ พอเขาเป็น ป่าด่างนะครับเป็นป่าบอนด่างนะครับ พอถ้าเขาด่างด่างตามเชื้อสายครับ ก็จะด่างเยอะมาก ดูนี่ครับนี่เป็นด่างอะไรไม่ไม่ทราบครับ ดูครับ ดูกันเลยครับนี่นี่ครับ เห็นไหมครับ ผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสครับนี่ครับเป็นจุดเล็กๆนะครับนี่ก้านแรกนะครับ มาดูก้านที่สองครับ ดูครับ ดูครับเขาเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ ก้านครับ นี่ครับ ต้นไหนด่างเยอะก็คือเยอะไปเลยนะครับ ต้นไหนด่างน้อยก็ด่างน้อยครับ อยู่ในป่าเดียวกันครับนี่ครับอีกต้นหนึ่งครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ด่างน้อยครับ ด่างยังไม่เยอะนะครับ นี่ครับ เขาจะเยอะมากแต่นี่ผมมองเห็นต้นเล็กๆนี้ครับขาวตั้งแต่เล็กเลยครับ นี่ครับ รอให้เขาโตก่อนครับ ป่าไหนที่เราเอาต้นแม่เข้าไป เชื้อสายเขาจะด่างตามเชื้อสายนะครับ ถ้ามีเชื้อด่างเขาจะด่างอยู่อย่างนี้ครับ ด่างซ้ำๆที่เดิมครับ ดูกัน จะจะ ดูกันสดๆไปเลย ผมก็มาหา บ่อยนะครับเมื่อก่อนไม่เคยเจอครับ พอเจอต้นหนึ่งแล้วก็เจอสองพอเจอสองก็เจอสามนะครับ อยู่ในป่าเดียวๆกันครับ เขาน่าจะขยายพันธุ์ ทางไหลนะครับ ไหลด่างเขาจะ แตกลูกออกไปบางต้นก็เขียวบางต้นก็ด่าง นี่ไงครับมาดูอีกครับนี่นี่ไงครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ไปดูเลยครับนี่ครับเขาจะออกมาด่างอย่างนี้ครับแต่ด่างอย่างนี้เยอะมากครับ แต่เราจะหาแต่ ที่ด่างเยอะๆนะครับ เอาแบบต้นที่ด่างเยอะๆไปเลยครับ เมื่อก่อนน่าจะเป็น ป่าบอนด่างครับ เพราะเขา ด่างเยอะมากจริงๆครับดูครับแต่ละใบครับ กระจุยกระจายกันไปทั่วเลยครับดูครับอีกต้นครับ เยอะมากครับ แต่อยู่ที่ต้นไหนด่างน้อยต้นไหนด่างมากครับ ต้นไหนที่ด่างเยอะๆผมก็ทำการเก็บไปครับ ต้นที่ด่างน้อยๆผมก็ทิ้งไว้ก่อนครับไว้ดู ให้ต้นเขาโตสักหน่อย ค่อยมาเก็บนะครับ บางต้น แต่เล็ก ด่างน้อยแต่ โตขึ้นมาก็ด่างเยอะนะครับ ไม่แน่ครับ บางต้นครับ หาดูต้นเล็กๆ ต้น ด่างเขาไม่ติดก้านนะครับ ด่างตรงกลางใบ แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะเก็บเท่าไหร่ เก็บตัวที่มัน ด่างลงก้านนะครับ นี่ครับเหมือนต้นนี้ครับดูครับดูครับ นี่ขนาดผมเดินผ่านไปเมื่อกี้นะครับ ไม่เจอเลยครับ ดูครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเก็บบอนเดี๋ยวไป ให้ชมนะครับว่าจะมีกี่ต้นครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับฝากกดไลค์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ